วันนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชส่วนที่กำลังร่วมกับทหารและตำรวจกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นายเข้าตรวจสอบพื้นที่ที่มีการบุกรุกเขตอุทยานแห่งชาติผาแดงกว่า สองร้อย ไร่นะครับพร้อมกับตามจับผู้ต้องหาที่บุกรุกและกลุ่มชาวบ้านที่ขัดขวางและบังคับเจ้าหน้าที่ให้ปล่อยตัวผู้บุกรุกป่า การลงพื้นที่ที่อำเภอเชียงดาวที่เชียงใหม่ในวันนี้พบว่ามีต้นไม้ใหญ่ถูกตัดโค่นจำนวนมากบางต้นอายุกว่า ห้าสิบ ปี ติดตามกับคุณปัญญานานกระโทกครับ
นายดำรงพิเดชอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยชุดเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สี่กองกำลังผาเมือง เข้าตรวจสอบพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติผาแดง บริเวณที่ชาวบ้านบุกเข้าไปตัดไม้แล้วเผาป่าเพื่อเอาพื้นที่ ก่อนจะก่อเหตุชิงตัวผู้บุกรุกหลังถูกเจ้าหน้าที่จับได้ เมื่อถึงเชิงเขาเหนือหมู่บ้านหนองแขมตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ก็เริ่มพบการตัดไม้ยืนต้นแล้วจุดไฟเผากินพื้นที่บริเวณกว้าง เหนือขึ้นไปก็คือพื้นที่ป่าเต็งรัง ป่านี้ถือว่ามีความสมบูรณ์ มีไม้ยืนต้นขนาดใหญ่และขนาดเล็กขึ้นอย่างหนาแน่น กับบริเวณนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มีการบุกรุกแผ้วถางป่ามีการสร้างกระท่อมอย่างถาวรแล้วก็ป่าทางด้านหลังนี้ก็เพิ่งจะถูกเผาไปเองครับผม เมื่อเดินต่อทะลุเขาลูกนี้ไปภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าก็คือต้นไม้ขนาดใหญ่ถูกโค่นลงจำนวนมาก แม้แต่อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยังต้องตกใจ พื้นที่บริเวณนี้คือจุดเกิดเหตุที่ชุดพิทักษ์ป่าออกลาดตระเวนมาพบการกระทำผิด แต่เมื่อจับกุมกลับถูกชาวบ้านบุกชิงตัวประกัน
ก็เขาพาพรรคพวกที่ในหมู่บ้านมา ทั้งไม้ทั้งขวดทั้งมีดนะครับ
มาสักกี่คนวันนั้น
ประมาณ เกือบร้อยครับประมาณ
เกือบร้อยคน
ครับผม
มาทั้งเกือบทั้งหมู่บ้านว่างั้นเถอะ
ครับครับประมาณนะฮะ
มาทำไงบ้างฮะ
มาถึงก็บอกว่า อย่าจับไปนะให้ปล่อยให้ปล่อยตรงเนี้ยไม่ต้องเอาไป
อืม อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเน้นย้ำว่าจะต้องจัดการกับปัญหาบุกรุกป่าทั้งหมด ที่สำคัญการบุกรุกป่าบริเวณนี้มีแนวโน้มว่าจะปรับพื้นที่เพื่อปลูกฝิ่น
แต่ไม่ได้แล้ว คุณมาอยู่คุณต้องรักษาป่าในอุทยานแห่งชาติคุณมาอยู่แล้วคุณยังโค่นอย่างเงี้ยไม่ได้หมดอ่ะ นะฮะ และหมู่บ้านอันนี้ก็จะไปเป็นหมู่บ้านที่ว่า จะสนับสนุนอะไรคงไม่ไหวแล้วลักษณะอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ผมยังมั่นใจความเชื่อของผมว่าเนี่ยคือการจะปลูกฝิ่นนะตรงนี้
นายเฉลิมศักดิ์แซ่ย่างผู้ใหญ่บ้านหนองแขมยอมรับกับทีมข่าวสามมิติ ว่ารู้การกระทำของชาวบ้านผิด แต่การจับของเจ้าหน้าที่และมีการใช้อาวุธปืนทำให้ชาวบ้านเกิดความไม่พอใจ
ลูกบ้านของผมเนี่ยเขาเขาบอก เออตรงนั้นทำไมโดนบุกรุกตรงนี้ทำไมมาบุกรุกแล้วมีปัญหาแค่ตรงนี้
ครับ
แต่แต่ตรงโน้นทำไมทำไมถึงไม่มี ลูกบ้านผมเนี่ยเขาเขาเลยอยากได้ความยุติธรรม
อืมแต่ว่าคือคือ
อยากได้รับความเป็นธรรมจากท่าน
ก็คือบุกรุกเหมือนกัน
ครับบุกรุกเหมือนกัน
นี่เดี๋ยวผมจับหมดอาทิตย์หน้านี่นะทั้งหมดเลยทั้งหมู่บ้านทุกหมู่บ้านน่ะจับทั้งหมดความยุติธรรมเท่ากันหมด
แต่ทำไม
ไม่จับเฉพาะบ้านคุณหรอกไม่ได้จับทุกหมู่บ้านที่โค่นป่าต้นน้ำลำธารเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยเรียบร้อยหมดละ
พื้นที่ป่าที่มีการบุกรุกและตัดไม้และเผาป่าคือพื้นที่ป่าต้นน้ำลุ่มแม่น้ำฝาง และพื้นที่ต้นน้ำแม่น้ำแม่ปิงของจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับมูลค่าความเสียหายในครั้งนี้ทั้งต้นไม้ที่ถูกตัดโค่นรวมถึงพื้นที่ป่าและระบบนิเวศประเมินว่าไม่น้อยกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาท ปัญญานากระโทกข่าวสามมิติรายงาน